ครับผมพี่น้องครับวันนี้เฮาก็ สิไป ยามเบ็ดรอบสองครับ ก็พร้อมแล้วครับวันนี้ก็สิไปตอนนี้เพิ่นสิย่างปลาไหลไปถามซั่นครับ ทีมงานครับ เดี๋ยวเฮาไปยามเบ็ดรอบสองกันครับผมไปครับพี่น้อง มืออยู่สั่นเด้อ เอา ครับพี่น้อง หลังนี้จำเลยครับ มันก็ ไปครับ ถือปลาปะ หลุดปะ ร้อนครับ ครับพี่น้อง ไหนล่ะ อ้างพี่น้องว่าเป็นหยังตัวใหญ่ครับกันเลย
เก็บให้คืน
โอ้ย คอหน่อยพี่น้องไง
ดูแค่หางพอ
เอาละครับ
เป็ดหายเป็ดจม
เบ็ดจมครับเบ็ดป้อมจมครับ น้ำเบ็ดป้อมครับบัดนี้ เป็นไง อยู่ปะ คุ้มด่วนแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้ บ่ฮอดไสอะ มาเบิ่งหม่องนี้ก่อนครับมันก็ส่งตึงๆครับพี่น้อง หลังนี้ครับ ตึงเลยครับนี่ ไปเบิ่งก่อน แม่นบ่ น้องไปป้อมนี่ เดี๋ยว เบิ่งก่อนเด้อครับ ทีมงานมาก่อนครับ ผมมือหนึ่งถือกล้องเอาบ่ได้พี่น้อง พี่น้องปลาไหลครับ มาถ่ายว่าท่านครับนี่ อีกตัวครับ ปลาไหลกำลังใส่สวยครับ ไปต่อครับ พ่อปลาบูใหญ่ครับ เสียบแล้วครับเอาขึ้นมาเบิ่งให้พี่น้อง
เบิ่งเด้อ
เฮ้ย ปาดครับพี่ โอ้ครับพี่ปลาบูใหญ่
มาพี่ไอ้
ปาด ขอโทษพี่น้องครับพี่น้องพี่น้องปลาบูใหญ่ ปาดพุ่น
ใหญ่
สารแต่เมียปลาบูว่าซั่นคนว่า ปาดเดี๋ยวจับมึงดูหน่อยนั่นน่ะ พูดน่ะ
เครื่องโลคนแล้ว
โอ้ปาด คักแล้วพี่น้องเอ้ยปลาบูตัวเก่า เรียบร้อยครับใส่ถุงครับบัดนี้ พี่น้องครับ ผมย่างมา เบ็ดป้อมตัวนี้มันติ่งครับ โอ้ได้สิมาเบิ่งพี่น้อง โอ้ มันหลุดครับ มันหลุดครับผม หลุดซ้ำ ไรพี่น้องเอ้ยมันกินเบ็ด เลยซับเอา ไปครับมันใส่ถุง พี่น้อง
ปลาบู
เบิ่งรอบสองครับได้กบ สองตัวครับอันนี้เอาใส่ก่อน ใส่ไปแล้วตัวหนึงครับ อันนี้กบสี่ตัวครับผมอันนี้ นี่ครับ
โอ้เอียนมันหลายเลยว่ะ อะไร
เอานี่ครับเทใส่ ปลาใหญ่ห่อ โอ้ใส่แล้วครับ นี่ครับ รอบสองพี่น้อง ก็พ่อหมานอยู่ครับ เดี๋ยวก็ซ้อมมวยจักหน่อยก็ค่อยสิไปอีกครับผมวันนี้ เพราะว่าใหญ่เม็ดไปอีกหม่องหนึง เดี๋ยวสิไปอีกครับ
ดูปลาใกล้ๆ
พอครับผมเรียบร้อยหนึ่ง เตรียมครับรอบนี้ กินแล้วครับ เดี๋ยว ย่างกันก่อน ไปปลาคอครับ นี่ครับ ดูครับ คอกินครับนี่ โอ้ เดี๋ยว โอ้นี่ครับพี่น้อง เกือบหลุด เกือบหลุดครับ เดี๋ยวปลาใส่ถุงก่อนครับผม คันนี้จมครับผม นี่เหรอวะเนี่ย นี่ครับ ถึงกันบ่ หัวหน้าคุณ
เสาดิ
เดี๋ยว เอา
จับเสาดิ
จับไป เดี๋ยวจับไป
ขาดดิ
นี่หยัง
ปลาไหล
นี่หยังนี่
โอ้
งูปลาไหล
งู
ปลาไหล
งู
งูนี่
งูหยังนี่
ปลาไหลตัว
โอ้ย
ตื่นแล้วปลาไหล
โอ้ยงูอยู่ไสเว้ย
ได้แบบ
กินยาหอยเนาะ
โอ้ ยุ่งไหล
<laughs> ตกใจกันแล้ว
ยุ่งไหล
เห็นได้ยางมาเมื่อกี้น่ะ
โอ้เกือบหลุด มา
อ๋อ แกะเลย แกะได้บ่นะ
ถือเลยครับ
เกือบปลาไหล
เกือบหลุด
มาปลาไหลเผือก
ยังหาแก้มมาเลย
เออ
โอ้ เหมือนวันเด็ก
เขียดเนาะ
จมเลยเหรอ
เรื่องหอยบ่
ครับพี่น้องขั้นนี้ เดี๋ยวเอาปลาคอกันครับ โอ้ เนี่ยครับ
เขียดขึ้นเนาะ
เขียดไหม เบ็ดเขียดไหม ไปไหมบ่เนี่ย ปลาคอครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ว้าวยังปลาดุกอยู่ ลอยครับ แต้ม ลอยแบบว่าเห็นเลยครับพี่น้องวันนี้ ติดบุรุครับพี่น้อง ปลาคอครับ ปลาคอปลาคอโอ้โอ้ โอ้
โอ้ย
<laughs> มันสิหลุด
ตัวตาใส่เขียดเลย
โอ้หลุดซ้ำพี่น้องเอ้ยป่า โอ้ย เอาแล้วครับ เอาดิทิศ ป่า นี่ แขก เอาเลยพี่น้องเอาขึ้นโคกขึ้นโคก โคกก่อน มันตึงเหรอ
ไหลดิครับ
นี่ ตึงอีกแล้วครับพี่น้องโอ้ย รอบสามนี่ครับ
กินหลุดใช่ไหม
โอ้ นี่ครับปลาไหล
กินหลุดใช่ไหมไม่หลุดแล้ว
หลุดแล้วเจอไต่หลี
ปลาคอถึงปลาไหลครับปื้
โอ้ลึกว่ะ
ปลาไหลครับครับนี่ พูดครับ
กินลึกมั้ย
เงี้ยหอย กินลึก ลึกวะ ลึกตัดอีกแล้วครับบัดนี้ ปลาไหลครับ เบ็ดงัวเลยครับ นี่ครับ พดลงงงนี่ครับ
โอ้โหเบ็ดกู ตัวใหญ่ตัวนั้นทำไม
โอ้ครับพี่น้อง อยู่บ่อยู่บ่ กำก่อนนะ โอ้
อะไรวะ
อะไร
เล็กๆนะ
ไหลครับพี่น้อง โอ้ปลาไหลลายครับอยู่นี่
ฮะ เอาแล้ว ด่าทำไม
เดี๋ยวเบิ่งกันครับปลาไหลตัวนี้พี่น้องพี่น้อง ตัวปลาไหลตัวนี้ โอ้จะใส่ยังไงครับ ดูครับปลาไหล
อีกแล้วตึกไหม
เลิก
ไม่เหลือครับไม่ติ๊กดิ่ง
เลิก
เนื้อ
เดี๋ยววันนี้มันเปลี่ยนลูกหมุนแล้วแต่ว่าไม่มีเบ็ดบา
ไอ้ครับใส่ของมา ซ่อนบ่
ซ่อน
ฮะ ดูเลาะหั่นละ
ซ่อนน้อย
ซ่อนไหม
ซ่อน
ซ่อนครับผม ปลาขึ้นมาครับ นั่นซ่อนปอกครับพี่น้อง ซ่อนน้อยครับ
ว้ายมิดอีกแล้ว
พี่น้องครับ รอบสามครับพี่น้องไป มาเบิ่งครับ แนวที่ใดครับ ปลาไหลบักหลายครับ นี่ครับมีหอดปลาไหลนั่นไหมครับพี่น้อง นี่ครับตัวปลาไหลอู้ยอ่อนซ้อนตัวปลาไหลมีหอดปลาไหลเผือกครับยี่ใส่ละตัวปลาไหลเผือก ผมเห็นอยู่ นี่ยกให้เพื่อนบ้างนี่ นี่ครับปลาไหลเผือกครับพี่น้อง นี่ครับ
สองตัวเนี่ย
เออได้ปลาไหลหอดปลาไหลเผือกบัดนี้ มีแต่ปลาไหลไว้ต่อยครับ คอก็ได้อยู่ เอาครับบัดนี้พี่น้อง แล้วก็สิพักผ่อนนะครับบัดนี้ รู้สึกว่าสิเมื่อยแล้วครับ เราค่อยชมตอนเช้าอีก เก็บปลาแล้วเฮาวันนี้